วันนี้เราจะมาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ เตรียมหมูนะคะ หั่นเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำสำหรับหมักหมูกันค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ นมข้นจืดค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายหมดค่ะ ผสมละลายดีแล้วนะคะ ใส่หมูที่เราหั่นไว้แล้วลงไปค่ะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้ทั่วหมูเลยค่ะ จะใช้มือขยำเอาก็ได้แล้วแต่เราตามถนัดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกผักชีลงไปนะคะ ใครไม่ชอบกลิ่นจะใส่เป็นงาก็ได้นะคะ อันนี้ใส่ลูกผักชีลงไปค่ะ เคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็หมักไว้แบบนี้นะคะ และปิดใส่ตู้เย็นทิ้งไว้สองชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูไว้ครบเวลาสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็นำออกจากตู้เย็นนะคะ เอาแรปออกนะคะ มาเรียงหมูตากค่ะ นี่นะคะ นำหมูที่เราหมักไว้แล้วนะคะ เรียงลงที่ตาก อันนี้เราจะใช้อบในเครื่องอบลมร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เรียงไว้แบบนี้เลยนะคะ ใครจะใช้แผ่นรองหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เรียง แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าอบกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากเราเรียงหมูแล้วนะคะ เราจะนำไปเข้าเครื่องอบกันค่ะ นำเข้าเครื่องอบนะคะ ตั้งเวลาที่ ตั้งเวลาที่นะคะ อุณหภูมิ เจ็ดสิบ นะคะ เป็นเวลา สองชั่วโมง นี่ค่ะ สองชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวครบเวลาสองชั่วโมง เราก็มากลับหมูกันค่ะ
หลังจากครบเวลานะคะ สองชั่วโมงนะคะ เครื่องก็จะปิด ดับ ไปประมาณหนึ่งนะคะ เราก็มากลับ เนี่ยดูความแห้งนี่สองชั่วโมงผ่านไป ความแห้งจะประมาณนี้ ถ้าใครชอบ ขนาดนี้แล้วนะคะ จะพอก็ได้ หรือว่าอยากให้แห้งกว่านี้ ก็อบต่อได้ อันนี้นะคะเนี่ย อันนี้ ของเรานี่เราคิดว่า เราใช้แค่นี้พอแล้ว เนี่ยนะคะ ถ้าใครยังไม่นั่นก็ ยังไม่ชอบ อยากได้แห้งกว่านี้ ก็อบต่ออีกหน่อยหนึ่งค่ะ แต่อันนี้เราว่ามันแห้งกำลังดีแล้ว ก็พอแค่นี้ แค่สองชั่วโมง ก็ เตรียม เอาไปทอดได้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากอบ รอบสองนะคะ จะได้เนื้อหมูแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็นำไปทอดได้เลยค่ะ หรือใครจะเก็บใส่แพ็คซีลสูญญากาศไว้ แช่เย็นก็ได้ค่ะ
มาเตรียมทอดหมูกันค่ะ พอน้ำมันร้อนดีก็เอาหมูใส่เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จะได้สุกทั่วกัน ใช้ไฟกลางนะคะ พอร้อนจัดนะคะ เราก็หรี่ไฟลงนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอสุกแล้วค่อยมาเร่งไล่น้ำมันอีกทีนึง นี่นะคะ หลังจากหรี่ไฟลงแล้วมันก็จะเบาๆนิดนึง เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ พอสีของหมูนะคะ เริ่มสวยแล้ว สุกพอที่เราจะใช้แล้วก็เร่งไฟขึ้นมาค่ะ เพื่อไล่น้ำมันค่ะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เร่งไฟให้แรงขึ้นมา แล้วก็ทอดต่อจนได้หมู สีสวยตามที่เราต้องการแล้วว่าเราต้องการสุกหรือว่าจะให้กรอบเท่าไหนนะคะ ก็ตักขึ้นได้ นี่นะคะ เราต้องการสีแค่นี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ